นิ สัง สายัง โส ขันติปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวะขันติอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวะ ขันติปรมัตถปารมีสัม นิ สังสายัง โส สัจปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวะสัจจะอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวะสัจจะปรมัตถปารมีสัม นิ สัง สายัง โส ภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน นิสังส
รูปหล่อตรอพระออกวันนี้นะครับ
ยังโส โค
พระจะกระจายไปยังศูนย์จองต่างๆวันนี้
โน ภะคะวา อธิฐา
วันนี้ถือเป็นวาระจบเสกในองค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ
น อุป ปา รมีสัมปันโน
ในวันมงคลวันสำคัญวันนี้มีทั้งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับระดับผู้บัญชาการ
นิสังสยังโส โน ภะคะวา
ผู้บังคับการนะครับ
อธิฐาน
ทั่วทั้ง
ปรมัตถปารม
แล้วก็มีท่าน อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนแรกนั่นก็คือท่านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับก็ได้มาร่วมกันนะครับในการอนุโมทนาในบุญครั้งนี้นะครับท่านประชาพรหมนอกอดีตรองนายกรัฐมนตรีและ
ีสั
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนแรกนะครับ
ยังโส
พิธีสุดจริงนะครับสำหรับรูปหล่อตำรวจภูธร
ปารมีสัมปันโน
ก็จะหลวงพ่ออุดลอัคคธรรมโมนะครับ
นิสังสยังโส
ท่านอุปนายก
ภะคะวา
สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ
เม ตตาอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โค โนภะคะวาเมตตาปรมัตถปารมีสัม
ภายนอกก็มี ผู้ศรัทธานะครับ
นิ
มาร่วมพิธีกันเยอะแยะมากมายบริเวณรอบวิหารคด
สั ง
องค์พระธาตุหมื่นหิน
ส ยัง โส ภะคะวาอุเบกขาปา
ก็จะล้อมรอบเลยนะครับ
รมี สัมปันโนนิสังสยังโส โค โนภะคะวาอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโค โนภะคะวาอุเบกขาปรมัตถปาร
พระออกวันนี้นะครับ
มีสั
พระออกวันนี้ ทุกท่านก็เตรียมตัวนะครับอันนี้ก็
ม
ผู้เข้าร่วมพิธี นะครับโอ้ข้างนอก อากาศเย็นสบายมากเลยครับ รอบวิหารคดองค์พระธาตุหมื่นหินเต็มไปหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ ครับ ครับ ก็มีสาธุชนเต็มไปหมดนะครับ เนสัง วันนี้ออกเฉพาะกตรนะครับผมสำหรับเหนือดวงยังมีวาระต่อต่อไปนะครับสำหรับเหนือดวงยังมีวาระต่อต่อไปวันนี้ออกเฉพาะกตตรเท่านั้นนะครับ อัน อันขังเราไปครับหลวงปู่ ฮะ ขังเราไปครับ ของกรมตำรวจ ขังคือเก่าเหรอที่ครับ สาธุครับผม ครับ โอ้หลวงปู่ว่าขังแล้วครับ หลวงปู่ว่าขังคักแล้วเด้อในรุ่นนี้ กรมตำรวจนี่เด้อครับผมนะครับ
ต่อไปนะครับเรียนเชิญเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทั้งภายในและภายนอกนะครับร่วมกันสวดเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างละสามจบ
อ่ะ
รวมกันเป็นเก้าจบนะครับ
ครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ
อิสะ
โส ภะคะวาอะระหังสัม
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัม
มา สัมพุทโธ วิชา
จารณสัมปัน
จรณะสัม โน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอ หิปัสสิโก
ครับผม
โอปะนะยิโก
ครับผม
ปัจจัตตังเวทิตาโพ
มีแล้วครับผม อยู่ข้างหลัง
วิญญู หิ
ดอกไม้วาน
ติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหิ
แต่สุป
ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
จัตตาริปุริส
สายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ปฏิปันโน
งอภะคะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอ้
ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
กสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติ ปปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติ
สาธุ